สงสัยให้ถาม แล้วมาตามหาคำตอบที่ Law ฟัง Law เฟิร์ม
ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับพบกันใหม่อีกครั้งนะครับในรายการ Law ฟัง Law เฟิร์มนะครับผมดร.ศุภกิจ แย้มประชารองเลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรมนะครับก็มาพบทุกท่านอีกครั้งในประเด็นเกี่ยวกับปัญหาข้อกฎหมายหรือว่าคำถามต่างๆที่มีประเด็นเกี่ยวข้องกับในเรื่องทางกฎหมายนะครับวันนี้เราจะคุยกันเรื่องที่อาจจะถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวหรือไกลตัวก็ได้นะครับเวลาที่ ทุกท่านเดินเข้าไปในธนาคารนะครับเราก็จะเห็นป้ายที่เขาตั้งไว้ขนาดใหญ่ขนาดเล็กบ้างตามแต่ธนาคารนะครับเราก็เห็นข้อความว่ารับจ้างเปิดบัญชีมีความผิดตามกฎหมาย นะครับก็เหมือนกับเราก็เห็นเป็นการทั่วไปนะครับแล้วก็เราก็ได้ยินข่าวตามสื่อมวลชนแขนงต่างๆนะครับว่ามันมีกรณีของคนที่ไปรับจ้างเปิดบัญชีเงินฝากกับทางธนาคารนะครับแล้วก็อาจจะมอบสมุดบัญชีเงินฝากหรือว่าบัตร ATM หรือว่าเอกสารต่างๆเนี่ยให้กับคนที่มาว่าจ้างไปแล้วก็รับค่าจ้างเป็น หลักร้อยหลักพันหรือว่าหลักหมื่นอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ปรากฏว่า มีกรณีที่เขาเอาบัญชีเงินฝากเนี่ยทางคนที่มาว่าจ้างนี่ก็ปรากฏว่าเป็นคนร้ายนะครับเขาก็บัญชีเงินฝากเนี่ยไปรับโอนเงินหรือว่า ทรัพย์สินอะไรต่างๆที่อาจจะ เป็นความผิดตามกฎหมายนะครับมันก็เกิดคำถามขึ้นมาแล้วครับเพราะว่า เวลาอย่างที่บอกว่าตามธนาคารเขาก็จะติดมีการประชาสัมพันธ์นะครับมีป้ายบอกไว้ว่าการรับจ้างไปเปิดบัญชีเนี่ยมีความผิดตามกฎหมายนะครับแต่ว่าเขาก็มักจะไม่ได้บอกนะครับว่าที่ผิดตามกฎหมายเนี่ยผิดตามกฎหมายอะไร นะครับวันนี้ก็คงจะได้พูดคุยกันว่าเอ๊ะมันผิดจริงไหมแล้วก็มันผิดตามกฎหมายอะไรนะครับในส่วนนี้ก็เป็นประเด็นที่เราคงจะได้คุยกันนะครับในวันนี้แต่ว่าก่อนที่จะไปคุยกันถึงหลักกฎหมายนะครับถ้าเราพูดถึงในเรื่องของสามัญสำนึกทั่วๆไปหรือว่าเหตุผลธรรมดาทั่วๆไปนะครับก็คือว่าถ้าเราอยากจะมีบัญชีเงินฝากกับธนาคาร เราก็จะต้องไปเปิดบัญชีเงินฝาก นะครับด้วยตนเองนะครับเราเอาแสดงบัตรประชาชนเอาหลักฐานต่างๆแล้วเราก็ไปเปิดบัญชีของเราเองนะครับซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยประชาชนคนไทยเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะไปเปิดบัญชีเงินฝากได้หรือถ้าแม้กระทั่งไม่ใช่คนไทยก็อาจจะมีเงื่อนไขนะในคนต่างด้าวที่เขาอยู่ในประเทศไทย มีการอยู่ในประเทศไทยโดยชอบด้วยกฎหมายเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นหลักการก็คือว่าใครอยากจะเปิดบัญชีก็ต้องไปเองนะครับทีนี้ถ้ามีใครก็ตามในอยู่ดีๆเขามาติดต่อเรา นะครับบอกว่าให้เราไปเปิดบัญชีให้ธนาคารให้หน่อยแล้วก็ให้ เสนอค่าตอบแทนให้เรานะครับตรงนี้จริงๆแล้วเราก็จะต้องมีความฉุกคิดนะครับว่าเอ๊ะเขาน่าจะเป็นคนที่ไม่สุจริตแล้วล่ะนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดว่าค่าจ้างที่ให้เนี่ยเป็นจำนวนสูงนะครับเป็นหลักหลายพันหรือว่าเป็นหมื่นเนี่ยนะครับอันนี้ก็แทบจะ ไม่ต้องคิดเป็นอย่างอื่นนะครับก็คือเขาต้องเอาบัญชีเราไปใช้ในทางไม่ชอบได้เพราะฉะนั้นก็คือเป็นเหตุผลธรรมดาทั่วไปนะครับที่เป็นเหตุผลที่ จะต้องดูว่าถ้าเกิดว่ามีการมาว่าจ้างนะครับให้เราไปเปิดบัญชีธนาคารให้นะครับแล้วก็พอเปิดเสร็จเนี่ยก็เอาหลักฐานอะไรของเราไปหมดนะครับก็คือเอาบัญชีนั้นไปใช้นะครับเหมือนเป็นบัญชีของตนเองเนี่ยนะครับอันนี้ก็คือว่าเป็นเรื่องของการที่ใช้ที่ไม่สุจริตแน่นอนนะครับต้องเอาไปใช้ในทางที่ผิดกฎหมายนะครับคือผมพูดถึงหลักสามัญสำนึกต่างๆให้เข้าใจก่อนเพราะว่าไอ้หลักการทั่วๆไปเหตุผลทั่วไปที่ผมพูดเนี่ยนะครับ เวลาที่มันเกิดปัญหาในการโต้แย้งว่าคนที่ไปรับจ้างเปิดบัญชีเนี่ยนะครับจะมีความผิดหรือไม่มีความผิดเนี่ย เหตุผลหนึ่งที่เราจะเอามาใช้ ที่ศาลจะเอามาใช้ในการวินิจฉัยเนี่ยนะครับว่าท่านไปเกี่ยวข้องรู้เห็นกับการกระทำความผิดของคนที่มาว่าจ้างหรือเปล่าเนี่ยก็คือเหตุผลธรรมดาทั่วไปอันนี้นะครับส่วนหนึ่งเพราะว่าหลักการนะครับก็คือว่าคนดีๆเขาไม่ว่าจ้างคนอื่นนะครับให้ไปเปิดบัญชีให้เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเห็นกับเงินจำนวนอาจจะไม่ได้มากนะครับแต่ว่าผลกระทบที่มันเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเราลองคิดดูว่าถ้าเกิดสมมุติว่า คนที่กระทำความผิดนะครับเขาไปว่าจ้างให้คนเป็น10เป็นร้อยคนเนี่ยนะครับไปเปิดบัญชี เงินฝากให้เขาเขาก็มีหลายๆบัญชีที่เขาจะรับโอนทรัพย์สินอะไรต่างๆนะครับเวลาที่เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยจะไปติดตามนะครับว่าใครเป็นผู้กระทำความผิดเนี่ยนะครับเขาก็ต้องใช้เวลาในการไปสืบหาเส้นทางของเงินนะหรือว่าทรัพย์สินต่างๆนะครับเขาก็จะไปเจอบัญชีเงินฝากพอไปตรวจสอบบัญชีเงินฝากก็จะไปพบว่าเป็นของคนที่เขาว่าจ้างซึ่งอาจจะรู้เห็นหรือไม่รู้เห็นอะไรก็แล้วแต่นะครับมันก็คือผลร้ายที่มันเกิดขึ้นกับสังคมก็คือมันทำให้การติดตามจับกลุ่มผู้กระทำความผิดเนี่ยนะครับเป็นไปได้ยากนะครับก็ในเบื้องต้นก็เรียนก่อนว่ามันเป็นสิ่งที่ มันไม่พึงกระทำนะครับแต่ว่าไอ้สิ่งที่ไม่พึงกระทำเนี่ยมันจะเป็นความผิดตามกฎหมายหรือไม่ก็คงจะเป็นสิ่งที่เราจะคุยกันในวันนี้นะครับ ข่าวดีก่อนแล้วกันเอาข่าวดีก่อนนะข่าวดีสำหรับคนที่ไปรับจ้างเปิดบัญชีก็คือว่าจนถึงปัจจุบันนี้ในประเทศไทยเรายังไม่มีฐานความผิดที่เป็นฐานความผิดเฉพาะนะครับสำหรับคนที่ไปรับจ้างเปิดบัญชี เงินฝากนะครับคือเราไม่มีฐานความผิดฐานนี้เราไม่มีการระบุไว้ในกฎหมายว่าผู้ใดไปรับจ้างเปิดบัญชีเงินฝากให้ผู้อื่นผู้นั้นมีความผิดต้องระวังโทษเท่าไหร่เท่าไหร่อันนี้ไม่มีนะครับอันนี้อาจจะเป็นข่าวดีก็ได้นะครับแต่ข่าวร้ายก็คือว่ามันมีกฎหมายอื่นนะครับมันมีกฎหมายอื่นที่จะลงโทษคนที่กระทำในลักษณะดังกล่าวนะครับแล้วก็ข่าวที่ร้ายกว่านั้นก็คือว่ามันไม่ได้มีกฎหมายเดียวนะครับแม้จะไม่มีฐานความผิดเฉพาะแต่ว่ามันมีกฎหมายอื่นนะที่จะเอามาใช้ได้อย่างน้อยๆก็คือกฎหมาย2ฉบับนะครับฉบับแรกที่มีการพูดถึงนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีการขยายความมากก็คือ กฎหมายป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนะครับมันก็มีพรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินปี 2542 นะครับกฎหมายอีกฉบับก็คือกฎหมายทั่วไปของเรานี่เองนะที่ใช้ในการลงโทษผู้กระทำความผิดก็คือประมวลกฎหมายอาญานะครับผมพูดฉบับแรกก่อนละกันในเรื่องของกฎหมายฟอกเงิน นะครับคือการฟอกเงินเนี่ยนะครับถ้าเอาภาษาชาวบ้านก็คือมีการที่ไปรับโอนมีการไปเปลี่ยนแปลงสภาพของเงินหรือทรัพย์สินซึ่งมันเป็นทรัพย์สินที่ได้มาจากการกระทำความผิด นะครับทีนี้เราไปช่วยในการจำหน่ายจ่ายโอนไปช่วยในการปกปิดไปช่วยในการอำพรางนะที่มาของทรัพย์สิน ที่ได้มาจากการกระทำความผิดอันนั้นก็จะเป็นเรื่องของการฟอกเงิน นะครับซึ่งองค์ประกอบความผิดเนี่ยผมขออนุญาต พูดเป็นภาษากฎหมายหน่อยละกันนะครับว่าองค์ประกอบความผิดฐานฟอกเงินเนี่ย มันก็ครอบคลุมการกระทำที่เป็นการโอนนะการรับโอนการเปลี่ยนสภาพทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดนะครับเพื่อจะซุกซ่อนหรือปิดบังแหล่งที่มาของทรัพย์สินนะครับหรือเพื่อช่วยเหลือบุคคลอื่นไม่ว่าก่อนขณะหรือหลังกระทำความผิดไม่ให้ต้องรับโทษหรือต้องรับโทษน้อยลงนะครับในความผิดมูลฐานคือในกฎหมายฟอกเงินเนี่ยเขาจะพูดถึงความผิดมูลฐานนะครับก็คือ ไอ้การที่เราไปช่วยเหลือคนที่กระทำความผิดนะครับในการที่ปกปิดแหล่งที่มาของทรัพย์สินอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับมันไม่ใช่ความผิดทุกอย่าง นะครับที่จะเป็นความผิดฐานฟอกเงินนะครับเขาก็จะกำหนดความผิดมูลฐานเอาไว้ซึ่งปัจจุบันเนี่ยคือเขาเพิ่มเรื่อยๆนะครับปัจจุบันก็มี21มูลฐาน ที่สำคัญก็เช่นเรื่องของยาเสพติด นะครับเรื่องความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์นะครับการฉ้อโกงประชาชนการยักยอกการฉ้อโกงตามกฎหมายสถาบันการเงินกฎหมายหลักทรัพย์นะครับความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการนะฮะก็เจ้าหน้าที่รับสินบนปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบเนี่ยแล้วก็มีการยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินเนี่ยนะครับถ้าเราไปช่วยในกระบวนการตรงนี้เนี่ยเราก็เป็นความผิดฐานฟอกเงินนะครับความผิดฐาน ลักลอบหนีศุลกากรการก่อการร้ายนะครับหรือว่าที่เป็นข่าวก็คือเรื่องของการพนัน นะครับการจัดให้มีการเล่นการพนันในวงเงินที่ตั้งแต่รวมกันตั้งแต่5ล้านขึ้นไปนะครับอันนี้ก็จะเข้าข่ายว่าเป็นความผิดมูลฐานตามกฎหมายฟอกเงิน นะครับการรับของโจรเพื่อการค้าการปลอมแปลงเอกสารอะไรต่างๆหนังสือเดินทางบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับแล้วก็ความผิดเกี่ยวกับการค้าอาวุธปืนนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างจริงๆมันมีทั้ง21มูลฐาน นะครับนอกจากการโอนรับโอนการเปลี่ยนสภาพทรัพย์สินที่เป็นเกี่ยวข้องกับที่ได้มาจากการกระทำความผิดมูลฐานแล้วนะครับการฟอกเงินยังรวมถึงการกระทำด้วยประการใดๆนะครับเพื่อปกปิดหรืออำพรางลักษณะที่แท้จริง การได้มาแหล่งที่ตั้งการจำหน่ายการโอนการได้สิทธิ์ใดๆซึ่งทรัพย์สิน ที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดนะครับไอ้องค์ประกอบตรงนี้มันกว้างนะฮะเขาใช้ว่าการกระทำด้วยประการใดๆเพื่อปกปิดเพื่ออำพรางเพราะฉะนั้นการที่ไปรับจ้างเปิดบัญชีนะครับให้กับผู้ที่กระทำความผิดมูลฐานต่างๆนะครับแล้วก็เราอาจจะมี เจตนานะครับเพื่อจะช่วยเขาในการที่จะปกปิดอำพรางตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นความผิดที่เข้าข่ายการกระทำในส่วนนี้ซึ่งเป็นการฟอกเงินนะครับนอกจากนั้นการฟอกเงินยังรวมถึงการได้มาการครอบครองการใช้ทรัพย์สินนะครับโดยรู้ในขณะที่ได้มาครอบครองหรือใช้ทรัพย์สินนั้นว่าเป็นทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดนะครับเราไปเปิดบัญชีนะครับให้กับคนอื่นนะครับมันมีเงินของใครก็ไม่รู้ซึ่งปกติเราก็คือเป็นคนที่เป็นผู้เสียหายนะครับเข้ามาอยู่ในบัญชีของเราเราก็ครอบครองเงินนั้นไว้นะครับตรงนี้ก็มันก็จะเข้าองค์ประกอบความผิดในเรื่องฟอกเงินซึ่งแน่นอนแหละในเรื่องของผิดไม่ผิดเนี่ยนะครับมันก็ต้องไปดู นะครับเราก็ใช้หลักนะครับศาลก็ใช้หลักกรรมหรือว่าการกระทำเนี่ยเป็นเครื่องชี้เจตนานะครับคือจะเป็นความผิดในเรื่องนี้คือท่านก็ต้องมีเจตนาในการรู้เห็นในการกระทำความผิดนะครับในฐานต่างๆที่ได้กล่าวมาแล้วซึ่งเป็นความผิดมูลฐาน นะครับซึ่งแต่ว่าในลักษณะองค์ประกอบความผิดเนี่ยนะครับมันครอบคลุมการกระทำอะไรก็ได้นะครับซึ่งแน่นอนการที่ไปรับจ้างเปิดบัญชีการไปรับโอนเงินหรือแม้กระทั่งการไปช่วยเบิกถอนเงินในบัญชีนั้นเนี่ยนะครับมันก็อาจจะเข้าข่ายได้นะครับอันนั้นคือองค์ประกอบความผิดสำหรับโทษเนี่ยกฎหมายก็บัญญัติว่าในความผิดฐานฟอกเงินเนี่ยมีโทษจำคุกตั้งแต่1ปีถึง10ปีนะครับหรือปรับตั้งแต่ 20,000 บาท นะครับถึง 200,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับแล้วก็เคยมีคดีที่เกิดขึ้นจริงนะครับที่ศาลพิพากษาลงโทษคนที่ไปรับจ้างเปิดบัญชีในความผิด ฐานฟอกเงินแล้วก็ให้ลงโทษจำคุก3ปีนะครับแล้วก็ไม่ได้รอลงอาญาด้วยนะครับไม่ได้รอลงโทษด้วยเพราะฉะนั้นก็คือว่าก็จำคุกจริงๆนะครับ แล้วก็คดีถามว่ามีการดำเนินคดีจริงไหมนะครับในเรื่องฟอกเงินในทางสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปงเนี่ยเขาก็ดำเนินการนะครับแต่ละปีก็มีจำนวนหลายร้อยนะฮะหลายร้อยรายนะครับที่มีการสืบทราบแล้วก็มีการดำเนินคดีจริงเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์นะครับก็คือข่าวดีว่าไม่มีฐานความผิดเฉพาะเนี่ยแต่ว่าในเรื่องฟอกเงินนะครับก็สามารถดำเนินการในเรื่องนี้ได้นะครับแล้วก็มีการดำเนินการจริง กฎหมายฉบับที่2เนี่ยก็คือประมวลกฎหมายอาญานะครับความผิดของคนที่เข้าไปเกี่ยวข้องเป็นเรื่องของการไปรับจ้างเปิดบัญชีให้กับคนร้ายเนี่ยนะครับพูดภาษาชาวบ้านคือไปรับจ้างเปิดบัญชีให้กับคนร้ายเพื่อใช้ในการรับโอน เงินนะครับ ที่ได้มาจากการกระทำความผิดเนี่ยนะครับมันก็อาจจะไปเกี่ยวข้องกับประมวลกฎหมายอาญาได้ใน2กรณีนะครับก็คือในกรณีแรกนะครับเราก็อาจจะถือว่าคนที่ไปรับจ้างเปิดบัญชีเนี่ยเป็นตัวการร่วมกับคนที่กระทำความผิดนะครับอันนี้เราก็ดูว่าคนที่กระทำความผิดหรือคนร้ายเนี่ยเขาผิดในข้อหาอะไรนะครับแต่เขาเป็นคนที่ไปฉ้อโกง นะครับคนที่ไปรับจ้างเปิดบัญชีเพื่อรับเงินของผู้เสียหายนะครับที่ถูกหลอกลวงถูกฉ้อโกงเนี่ยก็จะเป็นตัวการในความผิดฐานฉ้อโกงนะครับหรือถ้าเขาไปเล่นไปจัดให้มีการเล่นการพนันนะครับก็อาจจะเป็นตัวการในความผิดฐานนั้นนะครับหรือว่าเป็นเรื่องของการลักทรัพย์ในกรณีอื่นๆเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวการนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาทำความเข้าใจกันว่าคำว่าตัวการนี่คืออะไร นะครับคำว่าตัวการเนี่ยนะครับก็คือคนที่ร่วมกระทำความผิดนั่นเองนะครับคนที่ร่วมกระทำความผิด คนที่มีเจตนาร่วมกันในการกระทำความผิดมีการวางแผนร่วมกันมีการแบ่งหน้าที่กันทำนะครับแล้วก็มีการได้รับผลประโยชน์ร่วมกันแต่ว่าที่สำคัญก็คือ การแบ่งหน้าที่กันทำนะครับ ซึ่ง ในการกระทำความผิดอาญาเนี่ยเราก็จะต้องไปดูองค์ประกอบความผิดนะครับอย่างความผิดฐานฉ้อโกงนะการจะเป็นตัวการในความผิดฐานฉ้อโกงการฉ้อโกงคืออะไรการฉ้อโกงคือการหลอกลวงนะครับผู้อื่นด้วยการแสดงข้อความอันเป็นเท็จนะครับหรือปกปิดข้อความจริงซึ่งควรบอกให้แจ้งแล้วก็ได้ไปซึ่งทรัพย์สินนะครับทีนี้คนที่หลอกลวงเนี่ยก็เป็นคนที่กระทำความผิดแน่นอนนะครับทีนี้ในการฉ้อโกงเนี่ยนะครับก็ไม่ได้จำเป็นว่าคนที่ร่วมกันกระทำความผิดคนที่วางแผนจะฉ้อโกงเขาจะต้องไปหลอกลวงด้วยตนเองทั้งหมดนะครับอาจจะมีหลายๆคนวางแผนร่วมกันคนหนึ่งก็ทำหน้าที่ในการหลอกลวงนะครับอีกคนหนึ่งซึ่งรู้เห็นด้วยเนี่ยอาจจะไป ทำการเปิดบัญชีธนาคาร นะครับเพื่อจะรับโอนเงินอะไรต่างๆนะครับซึ่งในส่วนนี้ก็อาจจะเป็นความผิดในเรื่องของการเป็นตัวการได้นะครับก็คือคนที่จะผิดฐานฉ้อโกงเป็นตัวการเนี่ยจะไม่ใช่คนที่เป็นคนที่ไปหลอกเองนะครับแต่ว่าจะเป็นแค่คนที่กระทำการบางอย่างเพราะว่ามีการแบ่งหน้าที่กันทำนะครับซึ่งกรณีเป็นตัวการเนี่ยนะครับโทษก็คือว่าถือว่าเป็นผู้เหมือนกับเป็นผู้ที่กระทำความผิดเองนะครับก็เหมือนกับเป็นคนที่ไปหลอกลวงถ้าเป็นเรื่องของการฉ้อโกงเนี่ยก็คือเหมือนกับคนที่ไปหลอกเอง นะครับซึ่งก็ถ้าเกิดว่าเป็นความผิดฐานฉ้อโกงธรรมดาทั่วๆไปนะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา341ก็มีความผิดโทษจำคุกไม่เกิน3ปีนะครับหรือว่าปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับแต่ถ้ามีเหตุฉกรรจ์นะครับเหตุฉกรรจ์ในที่นี้ก็เช่นตัวอย่างเช่นไปแสดงตนเป็นคนอื่นไปฉ้อโกงโดยไปหลอกว่าเป็นคนนั้นคนนี้นะครับหรือว่าไปฉ้อโกงโดยอาศัยความอ่อนอายุความอ่อนเยาว์ไปหลอกเด็กนะพูดง่ายๆไปหลอกเด็กแล้วก็ได้ทรัพย์สินไปหรือว่าอาศัยความผิดปกติทางจิตหรือว่าความอ่อนแอในทางจิตใจเช่นเป็นผู้ป่วยทางจิตหรือว่าเป็นคนแก่เป็นอะไรเงี้ยนะครับก็ไปหลอกอย่างนี้ก็เป็นเหตุฉกรรจ์ซึ่งโทษจากเมื่อกี้ได้บอกว่าจำคุกไม่เกิน3ปีเนี่ยมันก็จะกลายเป็นจำคุกไม่เกิน5ปีนะครับปรับไม่เกิน 100,000 บาทถึงจำต้องปรับซึ่งคนที่อาจจะไปแค่ไปเปิดบัญชีให้เนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นความผิดฐานเป็นตัวการนะร่วมในความผิดฐานฉ้อโกงนั้นแล้วก็รับโทษนะไม่เกิน3ปีหรือว่าไม่เกิน5ปีแล้วแต่กรณีนะครับซึ่งก็เคยมีกรณีที่เกิดขึ้นจริงนะกรณีเรื่องของการฉ้อโกงคือมีคนร้ายไปฉ้อโกงแล้วก็มี คนคนนี้นะครับซึ่งก็เป็นข่าวว่าเขาก็อ้างว่าเขาไปรับจ้างเปิดบัญชีนะครับแล้วก็เขาก็ถูกดำเนินคดี นะครับก็ขออนุญาตเรียนว่าเวลาที่มันมีคดีเกิดขึ้นนะแล้วเราบอกว่าเราไม่ผิดเนี่ยเราก็มักจะอ้างนะเราก็จะได้ยินนะตามข่าวนะครับว่าเขาก็จะอ้างว่าเขาเป็นแค่คนที่รับจ้างเปิดบัญชี นะครับแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเขาแค่รับจ้างหรือว่าจริงๆแล้วเขารู้เห็นแล้วก็มาช่วยเปิดบัญชีนะครับก็เป็นเรื่องที่จะต้องวินิจฉัยกันตามพยานหลักฐานแล้วก็ย้อนกลับไปในสิ่งที่ผมย้ำก็คือว่าในเรื่องของหลักกรรมเป็นเครื่องชี้เจตนาแล้วก็หลักสามัญสำนึกทั่วไปนะครับว่า ปกติคนดีๆเขาไม่มาจ้างเราเปิดให้ไปเปิดบัญชีให้เขานะครับก็เป็นเรื่องที่ยังไงก็ต้องเป็นเหตุผลธรรมดาธรรมชาติทั่วไปนะครับว่าคนที่มาว่าจ้างให้คนอื่นไปเปิดบัญชีเงินฝากให้เนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นคนไม่ดีนะครับเป็นคนที่มีเจตนาทุจริตซึ่ง กรณีที่บอกว่าเป็นเคสเป็นคดีที่เคยเกิดขึ้นจริงเนี่ยนะครับศาลเคยพิพากษาให้ผู้ที่ไปเปิดบัญชีให้ผู้กระทำความผิด เพื่อรับโอนเงินที่ได้จากการฉ้อโกงนะครับแล้วก็มีข้อเท็จจริงเพิ่มเติมว่านอกจากเขาจะเปิดบัญชีให้แล้วเนี่ยเขาไปถอนเงินออกจากบัญชีนะเอาไปให้คนร้ายด้วย นะครับซึ่งเขาก็อาจจะมีการเขาก็อ้างว่าเขาถูกหลอกนะครับแต่ความเป็นจริงแล้วจะเป็นยังไงเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันเป็นข้อต่อสู้ในทางคดีนะครับแต่ในคดีนั้นเนี่ยศาลก็เห็นว่า คนที่ไปเปิดบัญชีให้แล้วก็ไปถอนเงินด้วยเนี่ยคนนี้ก็เป็นตัวการในความผิดฐานฉ้อโกงนะครับแล้วก็มีการพิพากษาลงโทษไปนะครับ แล้วก็ลักษณะของการที่จะเป็นตัวการการร่วมกระทำความผิดเนี่ยมันก็จะเกิดได้ไม่ใช่เรื่องของการฉ้อโกงอย่างเดียวนะครับมันจะเกิดในความผิดฐานอื่นๆด้วยนะเรื่องของการจัดให้มีการเล่นการพนันอะไรต่างๆนะครับก็ถือว่าเป็นการแบ่งหน้าที่กันทำในระหว่างคนร้ายด้วยกันนะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นเครือข่ายเป็นองค์กรอาชญากรรมก็หน้าที่ในการจัดให้มีบัญชีเงินฝากตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นหน้าที่หนึ่งที่อาจจะ ถือว่าเป็นตัวการก็ได้นะครับทีนี้ในประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยนอกจากการร่วมกระทำความผิดในลักษณะที่เป็นตัวการนะครับซึ่งตัวการเนี่ยโทษก็เท่ากับคนที่ลงมือนะครับยังมีอีกกรณีหนึ่งยังมีอีกลักษณะหนึ่งเขาเรียกว่าการเป็นผู้สนับสนุนนะครับคนที่ไปเปิดบัญชีเงินฝากให้คนร้ายเนี่ยนะครับเพื่อรับโอนเงินเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้ถือว่าเป็นตัวการแต่เป็นแค่ผู้สนับสนุนนะครับผู้สนับสนุนตามกฎหมายแล้วเนี่ยก็หมายถึงบุคคลที่ ช่วยเหลือนะครับหรือว่าให้ความสะดวก ก่อนกระทำความผิดหรือว่าในขณะกระทำความผิดนะครับทีนี้ถ้ามีใครก็ตามที่เขาอยากจะไปฉ้อโกงนะบุคคลอื่นแล้วก็เขาต้องการที่จะมีบัญชีเงินฝากนะครับที่เอามาใช้รับโอนนะครับแล้วก็เขาต้องการใช้บัญชีเงินฝากของคนอื่นเพื่อจะได้ยากกับการติดตามสาวมาถึงตัวเขานะครับทีนี้ไอ้คนที่ไปช่วยเปิดบัญชีเงินฝากเนี่ยนะครับก็อาจจะถือว่าเป็นการสนับสนุนด้วยการไปช่วยเหลือหรือให้ความสะดวกนะครับก่อนกระทำความผิดหรือว่าในขณะกระทำความผิดก็เป็นผู้สนับสนุนนะครับผู้สนับสนุนนั้นมันต่างกับตัวการในแง่ที่ว่าโทษนะครับโทษที่ผู้สนับสนุนได้รับเนี่ยจะแค่2ใน3นะครับของตัวการอย่างเมื่อสักครู่นี้ถ้าบอกว่าเป็นฉ้อโกง นะฉ้อโกงธรรมดาเนี่ยนะครับถ้าเป็นตัวการเนี่ยจำคุกไม่เกิน3ปีนะครับปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้สนับสนุนเนี่ยนะครับเราก็จะมีโทษแค่2ใน3นะก็คือจำคุกไม่เกิน2ปีเท่านั้นนะครับแล้วก็ปรับจาก 60,000 บาทก็ปรับไม่เกิน 40,000 บาทนี่เป็นต้นนะครับแต่ว่าทีนี้จุดที่ตัดเนี่ยก็คือว่า ถ้ามันมีการแบ่งหน้าที่กันทำมีการร่วมกระทำความผิดเนี่ยมันจะเป็นตัวการแต่ถ้าแค่เป็นการช่วยเหลือหรือให้ความสะดวกในการกระทำความผิดก็เป็นผู้สนับสนุนนะครับโทษก็น้อยหน่อย แต่ว่า ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงนะครับในกรณีของการที่ไปช่วยเหลือ การไปเปิดบัญชีนะครับให้กับคนร้ายเนี่ยนะครับแล้วก็มอบสมุดบัญชีมอบบัตร ATM ให้กับคนร้ายไปเนี่ยมันก็เคยมีคำพิพากษาศาลฎีกานะครับที่ลงโทษคนที่ไปเปิด บัญชีนะครับให้กับคนร้ายเนี่ยแล้วก็ลงโทษฐานเป็นผู้สนับสนุนนะครับเคยมีคำพิพากษาลงโทษคนที่ไปเปิดบัญชีนะครับแล้วก็นำสมุดบัญชีแล้วก็บัตร ATM เนี่ยให้แก่คนร้ายนะครับว่าเป็นผู้สนับสนุนในความผิดฐานใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ของผู้อื่นโดยมิชอบนะอันนี้คือข้อเท็จจริงเป็นเรื่องของการมีคนร้ายไปลักบัตร ATM นะครับมีคนร้ายไปลักบัตร ATM ของผู้เสียหาย แต่ว่าไม่สามารถที่จะเอาบัตรนั้นเนี่ยนะครับไปถอนเงินจากบัญชีผู้เสียหายได้นะครับเขาก็ไปบอกให้จำเลยในคดีนี้ไปเปิดบัญชีเงินฝากนะครับ เพื่อที่เขาจะใช้วิธีโอนเงินจากบัญชีของผู้เสียหายเนี่ยนะครับเข้าบัญชีของจำเลยหลังจากนั้นก็มีการไปถอนเงินออกมาจากบัญชีนะครับของจำเลยอีกทีหนึ่งนะครับศาลก็เห็นว่าเนี่ยครับการไปเปิดบัญชีให้กับคนร้ายในลักษณะนี้มันแสดงให้เห็นการรู้เห็นการกระทำความผิดแต่ว่าข้อเท็จจริงก็คือว่าตัวจำเลยคนนี้ที่เป็นเจ้าของบัญชีที่ไปเปิดให้คนอื่นเนี่ยเขาไม่ได้ไปถอนเงินนะครับซึ่งจะต่างจากกรณีที่ศาลเคยวินิจฉัยว่าเป็นตัวการนะครับกรณีนี้คือเขาไม่ได้ไปถอนเงินเพราะว่าไอ้บัตร ATM อะไรต่างๆแล้วก็รหัสต่างๆเนี่ยมันอยู่ที่ตัวคนร้ายนะครับคนร้ายก็ไปดำเนินการเองนะครับตัวจำเลยแค่ไปเปิดบัญชีแล้วก็เอาเอกสารให้ไปนะครับศาลฎีกาก็เคยพิพากษาลงโทษนะในกรณีถือว่าเป็นผู้สนับสนุนนะครับซึ่งกรณีของการเป็นผู้สนับสนุนนี่อย่างที่เรียนแล้วก็โทษก็จะน้อยหน่อย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่าการที่ไปเปิดบัญชีนะครับให้กับบุคคลอื่นเนี่ยนะครับมันก็อาจจะมีกรณีที่สุ่มเสี่ยงกับความรับผิดในทางอาญาไม่ว่าจะเป็นกฎหมายฟอกเงินหรือว่าการเป็นตัวการหรือการเป็นผู้สนับสนุนตามประมวลกฎหมายอาญานะครับคือการเป็นตัวการกับผู้สนับสนุนเนี่ยมันก็จะไปผูกกับความผิดของคนร้ายนะครับเขาผิดฐานไหนท่านก็อาจจะไปผิดฐานนั้นด้วยนะครับ ทีนี้เวลามันถูกจับกุมดำเนินคดีคือมันอาจจะข้อเท็จจริงมันอาจจะเป็นไปได้นะครับว่ามีการไปรับจ้างเปิดบัญชีโดยเราไม่ได้คิดอะไรนะครับก็คือไม่ได้คิดไม่ได้รับผิดชอบอะไรต่อใครต่อสังคมทั้งนั้นแหละเราคิดว่าเราได้เงินก็เอาเงินมาให้เราก็เอานะครับทีนี้เวลามีคดีเกิดขึ้นจริงแล้วเราจะอ้างว่าเราไม่รู้เราแค่รับจ้างเนี่ยนะครับอย่างที่ผมเรียนว่ามันก็จะขัดท่านจะต้องพิสูจน์หักล้างเหตุผลธรรมดาทั่วไปตรงนั้นนะส่วนหนึ่งนะครับว่า คน ท่านบอกว่าท่านไม่รู้แต่ท่านควรจะรู้ไหมนะครับเพราะว่าถ้าเรายอมให้ทุกคนอ้างได้นะครับต่อไปเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะ ติดตามนะในแง่ของการติดตามเส้นทางนะครับในเรื่องของทรัพย์ที่ใช้ในการกระทำความผิดนะครับมันก็จะมีการโอนเปลี่ยนสภาพไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะพบว่ามีข้ออ้างในเรื่องนี้ว่าไม่รู้เห็น นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถที่จะนำพยานหลักฐาน มาสืบหักล้างได้มันก็มีความสุ่มเสี่ยงนะครับมีโอกาสแน่นอนในการที่ท่านเนี่ยนอกจากท่านจะได้เงินไม่เท่าไหร่ท่านทำโดยเห็นแก่เงินไม่เท่าไหร่แต่ว่าผลกระทบที่มันเกิดขึ้น นะครับจากกับสังคมแล้วก็กับตัวท่านเองในแง่ความรับผิดทางอาญาด้วยนะครับอันนั้นเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็เป็นข้อพึงระวัง นะครับเพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่อาจจะมีความรับผิดทางกฎหมายได้นะครับวันนี้ก็คิดว่าท่านน่าจะเห็นภาพนะครับว่าการรับจ้างเปิดบัญชีเนี่ยนะครับตามกฎหมายไทยเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าจะไม่มีฐานความผิดนะครับที่เป็นฐานความผิดเฉพาะแต่ว่าก็มีความสุ่มเสี่ยงในความรับผิดทั้งกฎหมายฟอกเงินนะครับแล้วก็กฎหมายอาญาเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ไม่พึงกระทำนะครับแล้วก็เป็นอุทาหรณ์แล้วก็มีการดำเนินคดีที่เกิดขึ้นจริงนะครับในวันนี้ก็น่าจะใช้เวลามาพอสมควรนะครับแล้วก็ ในโอกาสหน้านะครับก็คงจะมีโอกาสมาพบกับท่านอีกนะครับทางรายการ Law ฟัง Law เฟิร์มครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ท่านสามารถรับฟัง COJ Podcast ทางสื่อออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น YouTube COJ Channel Apple Podcast SoundCloud Spotify และเว็บไซต์กองสารนิเทศและประชาสัมพันธ์ แล้วมุมมองโลกกฎหมายของคุณจะเปลี่ยนไป